สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะจ้าเนาะ มาพ้อกันยามมื้อแลงค่ำๆจักหน่อยแดดลมลมตก มื้อนี้แม่หนุ่ยสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเพิ่นเอาปลาข่อนเนาะจ้าเนาะ ก็บ่อยู่ไกลดอกนี่อยู่หลังโดมนี่ค่ะ ตอนแรกแม่หนุ่ยว่าสิย่างมาเบิ่ง เพราะว่าแขกหลอดบอกแม่หนุ่ยว่าปลาซิวหม่องนั้นหลายหลายย่างไปเบิ่งเด้อยายหนุ่ยว่าซั่นแม่หนุ่ยเลยย่างมาเบิ่ง มันมาพ้อเพิ่นเอาปลาข่อนเนาะพี่น้อง บ่แม่นหม่องเดียวกันนี่คือใดบุ มื้อเช้าว่าสิมากับอีพ่อแหลมว่าแดดร้อน ก็เลยบ่ทันมา นี่
บ่มาเดี๋ยวนี้ล่ะพ่อแหลม
พ่อแหลมไปใส่เงียบอยู่ค่ะ
ไปทางไหนล่ะ
อู้ทางกลางใหญ่ค่ะ เพิ่นกำลังเอาปลาข่อน ลงไปนี่ขี้ตมสิบ่ติดแม่หนุ่ยบ่พี่น้อง
คนติดใจ
โทรศัพท์อาจสิบ่
มันก็แม่มันไต่ออกแล้วน่ะนะ
โทรศัพท์อาจสิบ่แจ่มจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าแม่หนุ่ยปรับบ่เป็น มันก็เลยอยากสิสีมืดๆจักหน่อย มีแต่ปลาเข็ง พุ่นน่ะเสียงปลา
เอากะละมังมาขังไว้เนาะ
นี่เครื่องทงเขียวแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวกะละมังมาขัง
มันมันแย่กันก็ตายแล้วใส่ธงเขียว
จังว่านี่แล้ว เอากะละมังมาขังล้างออกดีๆแล้วมันก็สิได้กินหลาย
อันหนูไปเอาอันหน้ายายผลจนว่าหนูขาน
มันหลายติ
จ้ามีแต่ปลาเข็งหน่อย เลยเอามาปล่อยลงสระ
นี่นี่ตัวใหญ่อยู่นี่
เลยเอามาลงสระพอใหญ่การ
ตัวใหญ่นี่หมองเราเอานี่
เห็นเราเอาอยู่หม่องเก่านี่ แต่โดนๆแล้วนี่
เออ
ค้างไว้หม่องหันบ่
ขังไว้หมองหันนะ มันหลีเลย มันมีอันนั้นมีอัน
ก้อนก้อเข่าบ่
นี่กอของ
ข้าอยู่ปลาขะแยงบ่หลายเนาะ
ปลากระแยง
ถ้าปลาขะแยงแล้วสวัสดีค่ะพุ่นแล้ว
โอ้ยปลางูปวดปวด
อืม หน้ายายปนปลาขะแยงอันหนวดเป็นแพเลย เพิ่นมาวิทย์เอาพี่น้องมาสาเอา โตกำลังงามเด้ปลาเข็ง แม่หนุ่ยไปถ่ายปลาให้เบิ่งบ่ได้เด้อพุ่นแม่หนุ่ยยันตม
เอ๊ะไปหยัง
อิหยัง
ปลาดุกสิ
ปลาดุกหรือปลาขะแยง
มันมีเสียงสุด
คือบ่โจมออก
ปลาดุกแม่ปลาเหียงไหมหัวเสียบอยู่น้ำขี้ตุ่ม
ถ้าเบิ่งมันสิขึ้นมาน้ำกลนเด้อมื้ออื่น
แรงมาไต่เอาลูก เอาหมอเบ็ดมันจับเอาจับเอาลูก ปลาขาว อืม ตัวใหญ่งาม
เสียงคือตัวใหญ่แท้ปลาหยัง
ตัวงามไปเต็ม
มีแต่ตัวงามๆอยู่ในนี่
อืม ปันขังไว้เอาโลด เอาปอใสว่าสิมาเบิ่งปอใสไปทางใดหรอ ก็ว่าสิมาเอาปลาข่อน
ครับไปเลย
มาเอาโลดนี่มาเอาน้ำแบ่งกันเอาโลดนี่หลายหายหลายขึ้น
โอ้ย ถ้าว่าปลาเข็งนั่นหนูบายบายล่ะคุณแม่
เออ <laughs> บายบายเลยสิ
จ้ะ ถ้าว่าปลาเข็งกับปลาขะแยงไง
เออจังหวะปากแย่งปากมือจังหวะมุนเหมือน
ปลาใหญ่เพิ่นเอาไปเบิดหรอบ่เพราะว่าอันนู้น
บอบอมันบ่มีป่าใหญ่ตัวปีนี้
เอาพูดหนูเห็นมันตายน้ำขางคำแพงพุ่นแม่
เออมันไต่ขึ้น
จ้ะท่อดำมีดนี่
เออแต่คนลงมาลงมาเจียวของบ่
จ้ะ
แต่ถ้าเอาตีนจุ่มมันสิไต่ขึ้นไปตายเลยปลาคอ
เออ
มันสิไต่ขึ้นเลย
พูดน่ะ น้ำสายกำแพงนั่น
เออ
ห้าหกโตพุ่น
มันสิไต่ขึ้นไปตายเลยมันบ่
โอ้ย
มัน
ลมแล้วพี่น้องพุ่นน่ะปลาแล่นหลายๆอยู่น้ำคลองน้ำเพิ่น พี่น้องเดี๋ยวแม่หนุ่ยสิพาไปเบิ่งแขกหลอดใส่ ดักหนูแขกหลอดเพิ่นมาดักหนูเดี๋ยวแม่หนุ่ยสิพาพี่น้องไปหาแขกหลอด แขกหลอดเราดักหนูอยู่พูน ตอนนี้เบิ่งเพิ่นมาเอาปลาขอนอยู่ จักหน่อยสิไปหาแขกหลอด โอ้ยตกตม โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปบ่ได้ดอก โอ้ยลมอยู่พี่น้อง แม่หนุ่ยว่าสิไปถ่ายโตปลาพี่น้องเบิ่งน้ำคลองน้ำนี่ มันบัดมีแต่น้ำ ไหลลงไปพุ่นเบิดแล้วพุ่น พาพี่น้องไปหาแขกหลอดปะ อ้าว แขกหลอดสวัสดีค่ะ เอา
สวัสดีครับ
เจ้ามาเฮ็ดหยัง
มาดัก หนู
ใส่ได้ดักไปเห็นหูนแล้วบ่ ป้าพี่น้องเขาเฮียคือหลายแท้ คนน่ะห่วงเขาไหม มีแต่ห่วงใหญ่ๆ
อะไรนะ พูดใหม่
ห่วงเขามีแต่ห่วงใหญ่ๆ
อืม
ใส่เจ้าได้ดักแล้วบ่
โอ้ใส่มาหลายหลังนี่ เขาเขาจับผัก
เขาจากภาค อยู่น้ำหยังเขาจากภาค
เอาโป้ไหมพุ่นพุ่นพุ่นดูหรอ
เอาใส่หูมันเจ้าค่อยเสียน
ไม่เห็นรูก็ห้างไปเลย
เอา มันมีหูอยู่บ่ค่อยสิใส่นี่ ฮะ
มีทางไหมถึงทางมัน
โอ้ บ่ได้หาหูหาทางมัน แล้วมาใส่บ่วง
ไม่ใส่บ่วงซื้อบ่ได้ดอก
ฮะ
ไม่ใส่บ่วงซื้อบ่ได้เด้
ใส่อังค่ะ
ไม่ดักหนู
โอ้มาดักหนู
อืม แต่ว่าไม่ใส่บ่วงซื้อสิได้แต่บ่วงตัว
โอ้รับหมกบ่ทันเลย ยามนั้นมัน
ปาดขนาดส้นออกจากขางยังเล็ดลอด
พุ่นน่ะเป็นกออยู่ ซุมื้อใดบ่นี่
เมื่อวาน <coughs> ได้อยู่หันถึกสองตัวให้จานตัวไปแล้ว
โอ้ที่จันโจหิวอยู่นั่น
แมน
อ๋ออ๋อ โตกำลังงามเด้ล่ะ อ๋อเจ้าอันนี้ไม้ไว้ เราเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้พี่น้อง
ไหม
ต้องเบิ่งทางมันบ่
ที่หู หูอยู่แมนเขาต้องใส่น้ำทางมันตัว
เอา
ใครจะไปใส่ มันไม่ทาง มันก็ถือนี่
เออ
แต่คนนั้น คนนั้นได้ตัวหนึ่งเลยแต่ว่ามันมีอีก
ตัวใหญ่บ่
ใน บักในเลยล่ะ
เจ้าได้กินจักเที่ยไปนี่
เฮ้ยกินสองเทียแล้ว
มันบ่มันมันบ่
บันบันแซ่บแซ่บตัว
เขาไม่ปลามันบ่เขาไม่
ไม่ ไม่ไม่เก็บไป
บ่บ่บ่ถอยถนัดแม่ปานใด
อืมว่าว่าหาหนูบัดไหนไปดิ
บ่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 กินสัตว์อันประเภทเดียวกัน
วาย ว่าหนูมันบ่
<laughs> นี่ล่ะเรามักหาอยู่หากินถ้าบ่หาปลาเราก็หาหนูล่ะแขกหลอดพี่น้อง ไปแล้วพุ่นเราไปแล้ว ทางพุ่นเพิ่นก็เอาปลามาล้างที่เพิ่นเอาปลาขอนว่างหัน ย่างเตะบ่วงแขกหลอดซะละ โอ้ <laughs> อ่าติดตามชีวิตแขกหลอด เพื่อ เบิ่งอัน เบิ่งวิถีชีวิตแขกหลอดหาอยู่หากิน
หมูเฮาล่ะ มันมีบ่วงข้าบ่ มันมีบ่วงบ่เบิ่งดู
รถเหยียบละมั้ง
หนูตายไหม มันจะที่ไหนจะนี่ เน่าไปนี่ นี่แม่บุตร โอ้ยมันตายแล้วไหม
วิธีเราเฮ็ดพี่น้อง
แม่รถเกี่ยวอย่ามาเชื่อมเลยสิ ป๊าดหวยหนูพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า บ่วงเขาใส่หมด
ป้าเข่าเกี่ยวหมดก็มีได้หมองนี่ โอ้ยหวยหนูมาโพดแท้อยู่นี่ เกี่ยวเขาออกแล้วจังเห็นไหม มันมาซุ่มนุ่มสามัคคีกันอยู่นี่ตัวนี่หนูนี่ โอ้แม่ยายหน่อยมาถ่ายชีวิตแขกหลอดครับพี่น้องครับ
หัวตะพอกันไม่หน่วยแบบมั่วป่าขวัญหัวตะมา
ติดตามชีวิตแขกหลอดตัวนี้
ฉันหัวแต่มา ฉันไปเบิ่งเพิ่นเอาปลาข่อนเลยเนี่ยมาเห็นแขกหลอด
อ๋อนี่บอก
แม่น
เออนั่นเด็กเพิ่นเอาปากก่อนพี่น้องแม่นี่หลีอ่ะ
ฉันกับหัวแต่มาคือกัน
นั่นดิพ่อแหลมมาแล้ว
อัน
ถ้าเพิ่นไปใส่เงียบป้าว่างั้น
บ่วง หลังหนึ่งมีทางฝุ่นจังได้
เฮ้ย
บ่วงดีแต่ว่าเสียงอ้วกอักอ้วกอักไม่เป็นคอขำไม่
ห่วย
นี่บ่บ่วงอ๋อนี่นี่
เอียงวะ
เงาไหมบ่ใส่บ่เงาไหมน่ะ
ผมกำลัง
เงาไหมบ่ใส่ติ
ใส่ไปอยู่พอบ่วงผมหมดผมเลยมัดไหม
มันเปลี่ยนไหมมันเปลี่ยนไหม
มาตัวมา
แขกหลอดมาใส่บ่วงว่าแต่แม่นอยู่มาถ่ายคลิปพี่น้อง แนมเห็นไอ้น่ะเราถือถุงหยังว่าก็เลยย่างลัดมาเบิ่ง
พูนแล้วเอาปลาข่อนอยู่พูน ฉันก็อยู่พูนแล้วตะกี้บัดนี้ฉันแนมเห็น้แขกหลอดฉันก็เลย
โอ นั่นติดตามชีวิตแขกหลอดไปเลยครับพี่น้องครับ
ไปเลยผมย่างไปเบิ่งกันนะ
ไหน ดู
มันบ้านป่านี่
ก็นั่นไงเขาเอาแล้วไงพ่อ
พูดพ่อคุณป้า
ไผเอา
ผมเห็นปลาคอเจ้าว่างั้น
ไทยบ้านเพิ่น
ฮะ
ปลาคอตัวมันเบือนนี้นะผมเห็นหรอนอนตายขี้แรงอยู่ข้างเงาไม้น่ะ
ว่าแล้วว่ามันเหม็นแล้ว
ตัวซ้ำนี่ล่ะ
เออ
ตลอดนอนเนี่ย
โอ้ย
ตาย ตายแหงซื้อไหม
ว่ามันสิลงไปหาน้ำแม่นบ่ไป
ไปบ่ฮอด
บ่ ตาย
อืม
แหงแข็งแรงอยู่
บ่วงผมก็บ่ใส่ธรรมดาเลยไหน
ฮะ
ผมบ่ใส่ธรรมดาเลย
อิหยัง
ผมใส่แสลมเลย
ฮะ
บ่วงน่ะ
อืม
บ่วงว่าใส่บ่วงธรรมดาใส่บ่วงหยัง
แสลม
บ่วงหยังบ่วงซะแล้ว
เขาเขาเอิ้นซื้อเหรียญแล้วซื้อหนึ่งเขาเอิ้นหยัง
ไผ
ใส่หยัง
ใส่หยัง
พอแหลมไหม ใส่ลิงไหม
โอ้
โอ้โห
โอ้
ซ้ำนี่ก็เอา
โอ้ย
คือบ่
บ่ฮู้จักนี่แหล้ว
ลาก็
อันอัน
สามบาทห้าบาท
ใส่ใส่ใส่บ่วงสลิง
อืม
อืมแต่ว่าอัน
ก็เก็บ
บ่บ่บ่ขาดตะเกีย
เขาเอิ้น เขาเอิ้นซื้อเหรียญแล้วอันอีหยังว่าติว่าเอิ้นซื้อเหรียญแหลม
เก็บเล็กผสมหน่อยโอ้ดิติด
เนี่ยเพิ่นใส่เลยนี่นี่ข้องหนูนี่ แต่ว่ามันเป็นข้องเก่ารถเหยียบแล้วล่ะ
อืม
น้ำหาใส่น้ำข้องมัน
แล้วรับตาเรียนมึงยุ่งออกมาเขาเลยล่ะ
เด้อ
แต่ก็ว่า
ว่านี่ นั่นตัวนึงตายก็รอเห็นอยู่บ่ย่างมาว่างั้น
ไม่ยัง
หนู
ใช่อะ
นั่นดิ บ่เห็นติผมก็ติ่มไว้เพาะอยู่ว่างั้น
มันคือตาย
จักแล้วโอ้ยรถเหยียบมันสิขึ้นเลยติ
มันหาย มันบ่หายใจก็เลยตาย เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้
เนี่ยคือติดตามไว้ซะ
เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
คือติดตามไว้ไว้ทำไม โอ้เขาจะเอาปากก่อนไม่ใช่หนุ่ยถ่ายคลิปแล้ว
มาแต่โดนละดิ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่
เดี๋ยวจะเบิ่งคลิปช่องแม่หนุ่ยก็แล้วกันนะพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ
พาพี่พาน้องมาเบิ่งเพิ่นเอาปลาข่อน แล้วก็ตะเลิดยาวมาเบิ่งแขกหลอดห่างหนู
มาตำแขกรถดิ
ได้บักหลายนะแม่ปากก่อนมันเอาแม่ว่า
อ่าเลยมาติดตามแขกหลอด
เขาคือว่าไปเอารถมันผู้ใดว่าอย่าง
สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งขอบคุณ
ไปมา
นั่นเด้ปลาเข็ง
สำหรับการติดตามทางช่อง
หลายหลายว่าหั่น
ยายแหลมลำเพลิน Official
เข็งหลายหลายเขาเจ้าเดี๋ยวไปใส่
สำบายดีค่ะ
ปลาเข็งเอาไปใส่เงียบมือ